ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตำบลหนองไผ่ อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ประสบปัญหาน้ำท่วม พื้นที่ได้รับความเสียหาย น้ำได้กัดเซาะในพื้นที่เพาะปลูก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ท่านได้พระราชทานถุงยังชีพ ทางมูลนิธิไทยพัฒนาได้สนับสนุนเรื่องงบประมาณที่จะให้มาช่วยปรับพื้นที่ให้แก่ราษฎรนะครับ พระองค์ท่านได้ส่งผู้แทนพระองค์มาตรวจเยี่ยมราษฎรนะครับ ที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติครั้งนี้ พระองค์ท่านทรงห่วงใยราษฎรของท่านมาก ราษฎรก็ได้รับเมล็ดพันธุ์พืชผักฟักแฟงที่ปลอดสารพิษมาเพาะปลูก ส่วนหนึ่งเราก็ไว้บริโภคในครัวเรือน อีกส่วนหนึ่งก็แบ่งปันขายเป็นทุนสำรอง จากการช่วยเหลือของมูลนิธิชัยพัฒนา ราษฎรได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ได้นำแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน ราษฎรของตำบลหนองไผ่ทุกคนซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระเทพ พระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและพระราชวงศ์ทุกพระองค์ที่ทรงห่วงใยราษฎรในพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วม ทรงไม่เคยทอดทิ้งราษฎรของพระองค์ ราษฎรทุกคนจะจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านตลอดไป